สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกะ มาพบมาพ้อ ปู่ขาวริมฝั่งโขงโดยบังเอิญเด้อท่านผู้ชม กะสิเข้าไปสอบถามตัวเลขแนวทางนะครับของ ปู่ขาว ริมโขงเพิ่นนะครับว่าเพิ่นมีตัวเลขแนวทางเด็ดๆอิหยังมาฝากมาต้อน ท่านผู้ชมบ่นะครับก็มารอติดตามมารอชมไปนำกันเด้อท่านผู้ชม
ฝั่งโขงว่าซั่น
อ๋อเห็นกันอยู่ฝั่งโขง
ในฝัน
ก็เลย มาขออยู่นำกัน
ก็เลยฝัน
ในฝันในฝันน่ะฝันว่าเห็นกันอยู่ฝั่งโขง
ครับ
วันนี้เลยมาขออยู่น้ำวันนี้มันวุ่นวายหม้องนี้มันมีแต่ความยุติธรรมมาจังเลยก็เลยมาขออยู่น้ำมา
อ่า
ก็เลยมาอยู่ก็อยู่จ้ะ
ผู้หนึ่งมาอยู่ก็มีผู้หนึ่งมาอยู่นำอยู่เรื่อย
วันนี้พอดีปู่ขาวมาอยู่แล้วฝันว่ามือรุ่นอื่นงวดรุ่นมาอีก
อันเดียวเห็น
ฝันเห็นปู่ฤาษีที่แบบ
อ่า
ปู่ฤาษีว่าผมมาขออยู่น้ำอีกแนวว่าซั่น
อ่า
ฤาษีนี่มันบ่ได้ฝันหรอกเห็นคล้ายๆภาพ
อ๋อก็คือเห็นคือจั่งเราเห็นเป็นคนมาเลยแม่นบ่ครับเห็นฤาษีนี่
เป็นคนแบบที่ว่าเห็นเพิ่นนั่งอยู่เอ้า คือฤาษีเห็นคือไดว่าเลยย่างไปเบิ่งเบิ่งจับตาเบิ่งเพิ่นเป็นฤาษี
ครับ
เพิ่นว่ามาขออยู่นำ
มาขออยู่น้ำอีก
มาอยู่นำกัน
ครับ
ต่อมาอยู่หั้นก็เลยได้อยู่
นำกันสามองค์
สาม สาม
อืมมีปู่ใดแหน่ครับมาอยู่นำ
ปู่ดำ
ปู่ดำ
ปู่ดำนี่เป็นเจ้าของวัดเก่า
เจ้าของถิ่น
อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่นั่นมันเป็นวัดเก่า
โอ้ดอนนาของคุณแม่นี่เป็นวัดเก่า
จ้ะเป็นสิมเก่าเอิ้นเขาเอิ้นแต่กี้คุมื้อนี้เขาสิว่าเออโบสถ์น่ะ
ยังยังเหลือเป็นให้เบิ่งอยู่แม่นบ่ครับ
ยังเป็นหักหักรักหักพังอยู่หั่นอยู่ก็เป็นรูปอยู่
ยังเป็นหลุมเป็นหยังเป็นนั่น
เป็นหลุมเป็นก้อนอันนั้นเพราะว่าคนมาขุด
เป็นก้อนอิฐก้อนหยัง
คนมาขุดเอาทอง
อ๋อ
มันเลยเป็นหลุมอยู่หั่น
อ๋อแต่ว่าเป็นก้อนอิฐเป็นอิหยังก็ยังยังเหลือยังให้เบิ่งอยู่แม่นบ่ครับ
ยัง
ยัง
ก้อนอิฐเก่า
แต่ว่าซุมเขาเจ้ามาขอโชคขอลาภก็ไปขออยู่หั่น
โอ้ก็คือ มาหาคุณแม่อยู่นี่ก็สิพาไปแม่นบ่ครับ
มันก็บ่อยู่นั่นก็อยู่นำกันนี่เนาะ
เขาก็อยู่มันมันก็อยู่นำกันเด้เพิ่นก็มาขออยู่หม้องเดียวกัน
อ๋อครับ
อันนี้ก็ผู้นี้ก็ ก็อยู่กับหันนอนอยู่กับหัน
ครับ
ปู่เลาสิไปอยู่แต่เลา
อ๋อสิไปอยู่แต่หั้น
ไปนอนอยู่หัน
เพิ่นสิอยู่แต่หั้นบัดนี้หมู่ก็เลยว่า
นะครับ
ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยว่าเฮ็ดหม้องอยู่ให้ปู่ใหม่แหน่
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าสิเอาหินเข้าพอดีว่าสิเอาหินเข้าแล้วเขาก็เลยอั่น โอนเงินมาให้
ครับ
โอนเงินมาให้ก็สิเอาหินช่วยสร้างเพิ่น
อ๋อมาซอย ซอยสร้างเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดปรับปรุงให้เพิ่นจักหน่อยเนาะมันเก่าแล้วก็บูรณะให้เพิ่นเนาะคุณแม่เนาะ
มันน่ะ
มันบ่มีแนวมุงเนาะมันผ้าเต็นท์จั่งซี้มุงหม้อ
ผ้ายางมุง
โอ้เดี๋ยวนี้ก็ผ้าเต็นท์มุงอยู่
งเราอยู่
เออ
แม่นหม้องเราอยู่
ครับ
บัดนี้อั่น
มุง
สร้างซุ้มมันเฮ็ดคันซาเล้งขายอยู่บ้านแดงนี่เขาเรียกตนเขาก็เลยให้สามพันมาเป็นต้นทุนก่อนหมู่
ครับ
บัดนี้ก็ก็เลยอั่นผู้นั้นผู้นี้มาตื้มกัน หน้าตื้มหลัง
ครับ
เขาก็
ก็ได้หลายแล้วล่ะอยู่นี่
อ๋อครับก็สิ
เอาหินลงอะหินลงเขาก็จะว่าให้ทายให้
ก็บัดนี้ ซุมหนึ่ง ซุมเอาหินลงเพิ่นว่าให้
เบิ่งแนวว่าซั่น
YouTube มาถ่ายให้แหน่เด้อเพราะสิได้จองเสาให้เพิ่นแหน่ว่าซั่น
ครับ อ๋อครับ
สิได้สร้างให้ปู่แหน่ไปสร้างแต่วัดหลายซั่นวัดกุดแห่ก็แล้วแล้ว
ครับ
วัดอันนี้ก็กำลังสิแล้วว่าซั่น
ครับ ครับ
บ่มื้ออื่นมื้อได้ไปวัด
มื้ออื่นมื้ออื่นสิได้ไปวัดอันนั้นมื้ออื่นวันพระเพราะมันขาดวันศีลบ่ได้
เนี่ย วัด
ครับ
เพิ่นต้องไป
วัดสร้าง
สร้าง
อ๋อ ครับ
เพิ่นมา
เพิ่นมาขอไปสร้างเพราะเทิงต้องป่วยคันบ่
ขอไปสร้าง
ครับ
สร้าง อันร่างก็สิบ่ยังว่าซั่นก็เลยไปสร้างไปเรื่อยๆเรือนเจ้าของก็คือบ่แล้วแท้น้อพ่อเอ้ยซั้นดอก
ครับ <laughs>
เรือนเจ้าของก็เป็นร้างๆอยู่นี่ว่าซั้นดอก
เออ เออเอาบุญก่อนนะครับเนาะ
แม่นเพราะว่าอั่นเพิ่นบ่ให้สร้างเด้เพิ่นก็ให้ไปทางพู้นก่อน
เพิ่นก็สร้างบุญสร้างกุศลไว้ก่อน
สร้างบารมีสร้างบุญไว้ตั่วอิหยังก็ได้
อืม ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์เพิ่นโอนเข้าบัญชีก็เข้าวัดหมด
ครับ
แต่คนทางไกลเขาก็เที่ยวมาเรื่อยอยู่เดะ
บ่ได้เอาค้าง
อ๋อครับ
ซุบันทางใดเพิ่นมา แฮ่งมานั่นทางหนองบัวลำภูทางใดเพิ่นก็มา
มาเรื่อย ทางไกลมากทางไกล ซุมอั่นผัวถิ้มผัวบ่หัวซาก็มาให้ปู่ผูกแขนให้
ครับ อ๋อครับ
ซุมบ่ได้เงินได้คำนำผัวก็มาให้ปู่ผูกแขนให้ก็ได้คืนมาได้ประสงค์คือ
ครับ
แต่ว่ามันก็บ่ได้รู้จักหยังดอกมีว่าสิเดาซื่อๆดอกเด้อว่า
จั่งเพิ่นว่า
อา
ซั่น ตั๋วไปจักสิแม่นบ่แม่นดอกมีแต่ว่าตั๋ว
ครับ ครับ
ทางใดเขามาเขาว่าหมดเจ้าเกิดมาเขาตั๋วเนาะว่าซั่น
อา
ตั๋วรถก่อนว่า
อืม
คันตั๋วถูกว่า
ครับ
ก็เว้าเดาไปลางเที่ยก็โอ๊ยก็คือยังตาตาเห็นเพิ่นว่า
เจ้าคือจื่อได้
เพราะว่ามัน
บ่ได้อั่น
รักษาคนมันได้
ครับ
คนเซา
ผูกข้อต่อแขนคนมันก็เซา
ไหน
เด็กน้อยคิงร้อนเป็นหยังมาก็มานั่นอย่าถ่ายเอาหน้าผู้ใด
อ๋อ ครับ <laughs> เป็นหยังดอก เออ
เพิ่นก็ให้สร้างสร้างบุญไปเรื่อยๆเรือนเจ้าของก็บ่แล้วจักหลัง
อา
ก็เลยได้สร้างวัดนำเพิ่น
อ๋อ
งวดก่อนเพิ่นก็ให้ หกสี่เจ็ด
อา
คนคนก็ถูกหลายอยู่
ครับ
แต่ว่างวดนี้งวดว่างหนึ่งหั้นก็มาให้อีกอั่น
แต่ปัดให้มาก็พลาดงวดเดียว
ศูนย์แปดสอง
อ๋อ
แต่ปัดให้มาตั้งแต่พุ่น
ให้มามันมาพลาดอันมาพลาดอัน สี่ศูนย์หนึ่งโอ้หนึ่งสี่ศูนย์บ่
อา ครับ
เลยพลาดงวดหนึ่ง
มันมาพลาดมันออกอันหนึ่งศูนย์หกน่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้าเห็นในมือเพิ่นเห็นศูนย์หกเขาเจ้าก็ถือคือเก่า
อ๋อ
เพราะว่ามันมันเลขส่วนมากมันสิออกแต่ในมือ
ครับแต่ว่างวดนี้ตัวใดก็คุณแม่ย้ำให้ฟังคักๆแหน่
อันสามโอ้เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่เด้อท่านผู้ชม
จ้ะแต่ แต่ว่าก็บ่ได้รู้ว่ามันสิแน่นอนส่ำใด
ครับก็ต้องท่าใกล้ๆเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าตัวตัวเจ็ดสามสี่นี่ก็คือ
รอ ลองเบิ่ง
ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนนะครับ
เสี่ยงเบิ่งซะก่อน
เรียงก่อน
ฝันดีก็จั่งซื้อเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นเพราะว่า ต้องให้เสี่ยงเบิ่งจั่งซะก่อนล่ะเพราะว่าปู่เพิ่นเลาเลาบ่ให้เลขหลายตัวเที่ย
ครับ
งวดว่างหนึ่งคนโทรมาวุ่นวุ่นอยู่ก็บอกว่าแปดศูนย์สองเลาเลยว่าเลาอยู่ไกลไกลเลาว่าสองกับห้าตัวเดียวกันเด้อว่าซั้น
อ๋อครับ
เลาเว้าเลาเว้าอยู่ไกลไกลพู้นล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยอั่นบัดนี้หมู่นี่เลยโซกันหมู่เขาเจ้าอั่นออกมาเต็มนี่อันโอ้ยว่าซั่นสองกับห้าตัวเดียวกันเฮาก็อย่าเอาเถอะศูนย์แปดกับศูนย์สองนี่ล่ะว่าซั่น
ครับ อ๋อขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับ <laughs>